สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนทุกท่านครับผม นะครับวันนี้ลุงจะมาเริ่มที่ตรง ที่ที่จะทำ อ่างลอยเนาะอ่างน้ำ ลอยนะที่ลุงลุงถมนะฮะเพราะว่าท่านอาจารย์กมลพรหมมากที่เป็นอาจารย์ต้นแบบนะครับผมท่านมีหลายวิธีตอนแรกเนี่ยท่านบอกว่าทำเป็นแบบหลุมก็ได้นะครับผมแบบหลุมลงไปนะครับเป็น เป็นชามนะฮะเพื่อที่จะขังน้ำแล้วก็ผสมปุ๋ยผสมอะไรเนี่ยแล้วก็ส่งไปรดน้ำ ด้วยปั๊มนะครับผมปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนลุงนะครับเช่นนาเบิ้ลนะครับก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวตกลงไปนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะแล้วช่างก็บอกว่าทำไม่ได้กลัวมันแตกนะครับผมแล้วมันคงจะทำยากนะครับลุงก็เลยไปเรียน หลักสูตรดินดำน้ำชุ่มนะฮะรุ่น World Soil Day นะครับผมกับท่านอาจารย์กมลพรหมมากเนาะอ่าก็มีศิษย์ร่วมรุ่นเนี่ยหลายคนนะร่วมสามสิบคนนะวันนั้นนะ ก็อาจารย์กมลก็มีเทคนิคใหม่นะครับก็คือว่าทำ บ่อน้ำเขาเรียกว่าอ่างน้ำแบบลอยนะครับผมลุงก็ถมใหม่นะฮะเพราะว่าอาจารย์อาจารย์กมลท่านว่าแบบนั้นก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับผมลุงก็เลยคิดว่างั้นทำแบบแบบอ่างอ่างน้ำแบบลอยก็แล้วกันนะครับผมลุงก็เลยเปลี่ยนใจมาถมนะครับตรงนี้นะครับผมก็ถมแล้วนะครับผมสำหรับนาเบิ้ลนะครับที่เคยตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกนะครับผมตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับนาเบิ้ลนะฮะตอนนี้นี่เป็นเป็นเป็นเนิน รูปวงกลมแล้วนะครับพร้อมที่จะทำอ่างลอยนะครับตอนนี้เนี่ยตกลงไปไม่ได้แล้วนะครับผมห้ามตกเลยนะครับผม <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นก็พอถมเสร็จแล้วนะครับลุงก็ได้ตรงนี้ก็อวดหน่อยนี่กระต๊อบ กระต๊อบน้อย ของลุงคนสวนนะครับกระต๊อบน้อยซอยเทศบาลสองนะครับผมต๊อบนี้ยังมีรัก <laughs> นี่เนี่ยฮะตรงนี้นะครับผม เอาละครับผมอ่าโชว์กระต๊อบหน่อยแล้วก็ว่าเนี่ยไอไอตรงอ่างลอยเนี่ยมันจะอยู่หน้ากระต๊อบพอดีเนาะเนี่ยนะครับผมเห็นเนาะนะครับผมพรุ่งนี้นะครับลุงก็จะตรงบริเวณเนี้ยลุงก็จะทำสะดือ สะดืออ่างเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะให้อ่ารถ อ่าของอ่าทีมผู้ระหงเนาะมาช่วยจกสะดือเนาะนี่นะครับทีมผู้ระหงก็ถือว่าเป็นทีมที่มีฝีมือมากในย่านนี้นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นญาติกับลุงคนสวนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลุงก็จะ อ่าขอร้องให้มาขุดนะครับผมแต่ว่าก็ต้องรอคิวนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ งานที่ลุงเนี่ยมันจะซับซ้อนนะครับมันจะเดี๋ยวจุกจิกเดี๋ยวขุดโน่นขุดนี่นะครับ งานอื่นของลูกค้ารายอื่นเนี่ยเวลาไปเนี่ยจะถมก็ถมเลยนะครับไม่ไม่เยอะนะครับของลุงนี่เยอะนิดหน่อยนะครับเงื่อนไข นะครับตอนนี้ลุงก็จะขุดสะดือไปโน่นเนี่ยเตรียมท่อสายไฟแล้วก็ท่อน้ำไว้พร้อมกันนะครับไหนๆจะขุดแล้วนะครับผมเนี่ยลุงก็จะเดินลอดลอดไปนะครับตรงอีกชั้นหนึ่งที่หลุม ตรงเป็นชายแดนของลุงสวนด้านนี้นะครับลุงก็ปลูกต้นสักไว้นะครับแล้วก็ลุงคิดว่าเดี๋ยวจะปลูกแปลงผักปลูกต้นไม้ อ่าต้นปลูกผักที่กินได้นะครับเป็นเป็นผักยืนต้นนะครับผมเนี่ยนะครับอ่าเนี่ยแล้วก็จะปล่อยน้ำจาก อ่างลอยเนี่ยลงไปลดข้างล่างนะครับผมอันนี้ก็ประยุกต์จากที่ไปเรียนกับหลักสูตรดินดำน้ำชุ่มนะครับกับท่านอาจารย์กมลนะครับมาในรุ่น World Soil Day นะครับว่าของอาจารย์กมลเนี่ยท่านก็ใช้วิธีในการที่จะผันน้ำมาจากเชิงเขาเนาะซึ่งเป็นที่สูงใช่ไหมครับผมแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาด้านล่างนะของลุงก็เนื่องจากถมตรงนี้ก็เป็นที่สูงก็จำลองความสูงนะแบบเชิงเขาที่ไปเรียนมานะครับผมที่บ้านอีพุ่งใหญ่เนาะ <laughs> ถ้าศิษย์รุ่นเดียวกันอาจจะจำได้นะครับผม นะแล้วลุงก็ เอาน้ำนะครับจากข้างบนด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับผมปล่อยน้ำมาจากเฟสที่สองโน้นนะครับซึ่งจะตั้งแท้งประมาณสักหกเมตรนะครับถ้างบถึงนะฮะถ้างบไม่ถึงก็อาจจะเหลือสักสี่เมตรห้าเมตรนะครับผมตามงบเอานี้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับทุกอย่างเนี่ย แม้ว่าจะดำเนินแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมแต่ว่าก็ต้องใช้เงินนะครับแล้วเงินลุงก็มีจำกัดในช่วงเกษียณนี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ค่อยๆใช้เงินนะครับให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผม เนี่ยนะครับก็จะปล่อยน้ำมาตามเฟสหนึ่งมาเฟสสองเนี่ยนะครับผมเนี่ยตามถนนมาเนี่ยไล่มานะครับผม อ่าแล้วก็ปล่อยน้ำจากทางโน้นนะครับมาเป็นท่อสองนิ้วนะครับผม อ้าวแล้วลุงก็จะมาตรงหลังกระต๊อบนะครับนี่นี่กระต๊อบลุงสวนด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังเนาะ ด้านหลังเนี่ย ที่ลุงทำพนังไว้นะครับแล้วพนังมันพัง <laughs> แต่ว่ามันยังไม่พังเพราะว่าลุงกันมาทางที่ของลุงประมาณสองเมตรนะมันก็เลยพังก็เลยไปโดนไปโดนไอ้กำแพงดินของเพื่อนบ้านนะครับพอดีนะครับผม เดี๋ยวลุงจะซ่อมอีกนิดหน่อยนะครับผมเนี่ย ตรงนี้ลุงก็จะวางท่อนะครับท่อน้ำเนี่ยมานะฮะ มาอันนี้เฟสหนึ่งนะครับผมเนี่ยวางมาจากเฟสสองที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็ได้รถ ของทีมผู้ระหงนะครับมาจอด รอเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้าเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวลุงพาชม นิดหน่อยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็แบ็คโฮนะครับผมที่จะมาดำเนินการ ในพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้แต่เช้าเลยนะครับผมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสระน้ำน้อยนะครับผมซึ่งก็มีลูกศิษย์ ร่วมรุ่นนะครับรุ่น World Soil Day เนี่ยก็มาเที่ยวชมตรงท่าน้ำน้อยของลุงสวนแล้วนะครับตรงนี้ลุงก็ปล่อยปลาไว้ประมาณสักหกร้อยตัวนะครับผมไม่รู้เหลือกี่ตัวนะเพราะว่าเจ้านก กระสาเนี่ยไอ้ขายาวๆตัวขาวเนี่ยมันมาคอยกินปลาเล็กปลาน้อยลุงอยู่เรื่อยนะครับแล้วบางทีก็มีตัวใหญ่ๆก็จะมีโคโมโดนะครับผมโน่นมาจากป่าโน่นนะครับมาเลื่อยมา มางับ มางับสัตว์น้ำที่ลุงเลี้ยงไว้นะครับผม ก็ไม่รู้จากปล่อยไว้ หกร้อยตัวจะเหลือสักกี่ตัวนะครับผมเอาเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาปล่อยเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นแบ็คโฮนะครับผมเนี่ย มาจอดเงือบไว้นะครับ <laughs> เอามือวางไว้กับพื้นอย่างนี้นะเตรียมพร้อมที่จะทำงานพรุ่งนี้แต่เช้านะครับผม อ่านี่ลุงก็พามาชมนะครับสำหรับผลงานของอ่าทีมอ่าผู้ระหงวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็จะพาชมไปเนาะนะครับปลา